ที่นี่ลพบุรีครับผม Amazing ลพบุรีครับสุดยอด เราอยู่กันที่นะครับ เขาพญาเดินธงนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ เป็นสถานที่นะครับสำหรับฝึกกระโดดร่มนะครับ ที่นี่สุดยอดมากจริงๆครับผมขับรถมาผมเห็นเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรขึ้นมาดู
มันเป็นสนามฝึกร่มร่อนของจังหวัดลพบุรี
อ๋อครับ
มาฝึกให้นักกีฬา นักกีฬาของจังหวัดด้วยที่จะไปแข่งแข่งที่ผาตากเสื้อเดี๋ยวเราจะไปลง
ครับ
landing นู้นที่ร่มลงไปเมื่อกี้นี่ตัวหนึ่ง
อ๋อ
ข้างสระน้ำเนี่ย ปลอดภัยครับ
ครับ
สนใจก็มาได้ที่เขาพญาเดินธงนะครับยินดีต้อนรับสมาชิกนักท่องเที่ยวทุกคน
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปกับพี่วัดนะครับนี่พี่วัดนะครับเดี๋ยว
ครับผม สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวพี่วัดจะพาผมลงไปตรงนู้นเลยนะครับโอ้สุดยอดลมกำลังดีใช่ไหมพี่วัด
ใช่ครับ กำลังดีครับตอนนี้
โอเคจำเลยครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นกันครับ
แล้วเวลาขึ้นไปถ้าเกิดอยากให้มันถนัดถนัดพี่ก็จับตรงนี้ครับแล้วก็ยก
จับตรงจับตรงนี้แล้วก็
อ่า
ยก
เอา
ดัน
ยกก้นใช่ครับยกขา
ตูดสอดสอดเข้าไป
ดันเข้าไป
ใช่
หรือหรือยกขาสูง
โอเคไหม
โอเคเดี๋ยวมันก็จะไหลข้างหลัง
โอเคครับ
อ่าใช่
อ่า
แล้วเวลาทีนี้เวลา landing นะครับ
ครับ
ให้ยกขาผมบอกว่าเตรียมยกขาพี่ก็นั่งแล้วพี่ก็ยื่นขาไปข้างหน้า
ยื่นขา
ไปงี้นะ
อ่า แล้วก็พอตกปั๊บก็
ผมจะค่อยๆ ผมจะค่อยๆเบรกค่อยๆเบรกปุ๊บมันก็จะวางแบบ
ครับ
นิ่มๆ
A few moments later.
พร้อมนะครับ
ผมวิ่งไปทางไหนเนี่ย
อ๋อยังอยู่เฉยๆตามฟัง ให้ตั้งให้ร่มขึ้นหัวก่อนแล้วจะรอคำสั่ง
พร้อมนะครับ
พร้อมดึงถอยหลังตามเดินตามเดินตาม โอเคดีแล้ววิ่ง
วิ่งครับวิ่ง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 
วิ่งอ่าจูง ไปเลยไปเลยวัดไปเลยดีมากไปเลยสวยมากไปเลยนั่งได้เลยครับโอเค
ครับ
นั่งได้เลย
พอพอดีนะพี่ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่วัดนะครับตอนนี้
ครับผม
พี่วัดพาผมบินมาที่นี่นะครับเขาพญาเดินธงนะครับ ที่นี่ลพบุรีครับผม Amazing ลพบุรีครับสุดยอด โอ้โห ครั้งแรกครับครั้งแรก โอ้โห นิ่มมากเลยพี่วัด
ครับผม ลมก็มีมันก็จะช่วยยกร่มเราขึ้นนะ
โอ้ นิ่มมากเลยครับ
เย็นสบายไหมครับ
โอ้อากาศอากาศดีนะครับบรรยากาศดี วันนี้ถือว่าผมโชคดีมากนะครับ ที่ขับรถมาแล้วเห็นมีร่มแล้วก็บินมาแล้วก็ขับรถมาที่นี่นะครับ มาเจอพี่วัดพอดีนะครับพี่วัดใจดีมากนะครับ ให้ผมขึ้นด้วยนะครับ โอ้นิ่มมาก
จะเกาะลิฟต์เข้าไปใกล้ๆเขาหน่อย ตัวแทนดัมอ่ะ
อันนี้ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่พี่วัด
มันห่างไป ห่างหน้าเขามันจะไม่ยก
ยอดครับยอด เลี้ยวเลี้ยวโคตรนิ่มเลยครับ โอ้โห แคมรี่นี่อายเลยนะครับผมบอกให้
แฟมิลี่
แคมรี่อายเลยนะครับ ที่นี่ลพบุรีครับสุดยอดครับ เขาพญาเดินธงครับกับพี่วัดนะครับ เดี๋ยวพี่วัดจะไปแข่งนะฮะใช่ไหม
ใช่ครับผม
พี่วัดจะไปแข่งที่ไหนนะครับ
แข่งที่หนองคายครับ
หนองคายครับ ยอด
แข่งลงเป้าแม่นยำ
ไปตามชมได้ที่ไหนพี่วัด
เอ่อที่หนองคายครับต้องไปที่หนองคายไม่มีถ่ายทอด
อ๋อ อ๋อไม่มีถ่ายทอดนะครับ
ใช่ครับ
โก้ถ้าจะลงรีบลงตัวแทมดำมาแล้ว
จะทำการ landing แล้วนะฮะ
ครับ เรา landing ตรงไหนพี่ตรงตรงเขียวนั่นใช่ไหม
อ่าถ่ายแต่แต่ก็ถ่ายได้อยู่ใช่ครับ
ตรงเขียวนะ
ใช่
ดำ ขวามาไปซ้ายมาซ้ายมา ไหลหน้ามาเรื่อยๆตัวแทนดำปล่อยไหลหน้ามาเรื่อยๆ
เตรียมเดี๋ยวพี่เตรียมยกขานะ
ครับครับ
ขวาหน่อย
นี่กำลัง landing แล้วนะครับ
ใช่ครับ
เราจะลงแล้วนะครับ โอ้
เป็นไงครับพี่
เยี่ยม สุดยอดครับ
เป็นไงครับครั้งแรก
โอ้โห
ฟินไหม
โทษครับ โอ้วันนี้ลงโคตรนิ่มเลยครับโอ้พี่วัดสุดยอดเลยครับโอ้เยี่ยมมากเลยครับโอ้โหลงนิ่มจริงๆครับ
ครับผม
โอ้เป็นวิวที่ว่าสวยงามมากนะครับเรามาจากข้างบนนู้นนะครับเรามาจากด้านบนแล้วแล้วก็ค่อยลงมานะครับ โอ้โห
จริงๆก็มันจะมีการบินหลายประเภทนะพี่คือจะบิน เอ่อบินยังไงบินบินเล่นบินอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้มาก็ตั้งใจมาซ้อมทำเป้ากันเลย
อือฮึ
ใช่เขาก็จะบินแล้วก็ landing มาแล้วก็ลงเป้าเลย
ลงเป้า
เพื่อฝึกความแม่นยำใช่ครับ
สีเขียวนู่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดจะบินเล่นๆบินชมนกไม้เขาจะเอ่อลมดีเขาจะเกาะลิฟต์อยู่บนอากาศนานๆใช่มันสามารถอยู่ได้เป็นวันเป็นชั่วโมงถ้าลมดีใช่ครับ
อ๋อ จริงเหรอโอ้
ใช่ถ้าลมกว่านี้ผมพาพี่อยู่นานกว่านี้อะไรอย่างงี้ใช่
ลมตะกี้ถือว่าดีเลยใช่ไหมดี
เอ่ออันนี้ก็ ลมเมื่อกี้ก็ smooth ครับแต่แต่ก็ยังแบบว่าเกาะได้ไม่ไม่นานมากใช่
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้ครูทวินนะครับตะกี้
อันนู้นอันอันนู้น อันนู้นปรมาจารย์เลยครูป๊อก
เราคุยกับครูป๊อกแล้วข้างบนแล้วครับลงมา
อันนี้ครูทวินครับ
อันนี้ครูทวินนะครับ ที่นี่นะครับลพบุรีนะครับสุดยอดนะครับลพบุรีมีอะไรดีกว่าที่คุณคิดอีกเยอะครับ
ครับ
ยืมร่มยืมสวยนี่สวย
คุมร่มให้ได้
นี่พี่กำลัง landing นะครับ
นิ่ง
นี่สวย
มาแล้วครับโอ้โหสวยงามครับ
ร่มให้ได้นิ่งๆดูเป้า
ล็อกให้ตรงเป้าล็อกให้ตรงเป้าเอาตัวออกมา
คิดนิดนึง อย่าเยอะ
คืนด้วย ตัวยืนเฮ้ยเอาดีครับ
นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเป้านะครับโอ้โหพี่ก็พลาดไปนิดเดียวเองครับสองมิลพลาดไปสองมิลนะครับ เป็นไงครับพี่
นักเรียน
ตรงนี้ถือว่าท่าสวยไหมครับลงตะกี้นี้
สวยครับเพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญมีครูนะครับคอย
อ๋อ
ดูแลนะครับรับรองว่ากีฬาร่มร่อนเนี่ยปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัยนะครับ
เห็นว่ามันเอออยู่บนอากาศเนี้ยคือมันจะต้องมีการเรียนแล้วแต่เลเวลตามเลเวลพาราโป
ครับครับโอเค
นะครับผม คือจนกว่าจะนักบินจะแบบ landing ครับ
มี
ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับทีมลพบุรีนะครับแล้ว
วิทยุมาจากรถอ่ะ
สุดยอดครับ
ก็มีทอทลทบตลและเอกชนนะครับ เป็นสี่เหล่าทัพพร้อมกับเอกชนอีกนะครับผมเข้าไปดูที่เพจน้องน้องน้องเพจอะไรนะ
ครับ พี่วัดพี่วัดเพจอะไรพี่วัดเพจอะไรโฆษณาหน่อย
เข้าเข้าเข้าไปดูที่เพจ
สมาคมกีฬาทางอากาศครับ
ครับแห่งประเทศไทยในพระราชรูปถัมภ์นะครับในเพจ
ใช่
สุดยอดครับ
ครับผม
ไม่เชื่ออุ้ยไม่มี
ไปเล่นตรงนู้นกันนะไปเล่นตรงนู้นกัน
<laughs> ครับผมสุดยอดครับสุดยอดที่นี่ลพบุรีครับมีดีอะไรมากกว่าที่คุณคิดนะครับยูฮู
แต่ถ้าแต่ถ้าช่วงสุดท้ายปุ๊บดึงปืดมันก็ยกเราข้ามเป้าไป
ได้ไหมลูก เมื่อกี้ถ้าปล่อยนิดนึงแตะ
ใช่ต้อง
อยู่นิ่ง
ถ้าดึงแล้วไม่ปืดเหรอครับถ้าดึงถ้าดึงเฉยๆไม่ต้องปืด
ต้องมือเบา อะไรนะครับ มันจะแป๊ดดิครับ <laughs> พาม
ๆผ่าผ่า
สุดยอดครับ สุดยอด
อ๋อไม่ใช่แฮนด์ตอนนี้นึกว่าใช้แฮนด์ไอ้นี่
เออเราบินเสร็จแล้วครับนี่กลับมาจุดที่ปล่อยแล้วนะครับ
Take off Take off เรียกว่าจุด take off ครับผม
Okay. Yeah.
กลัวมาก <laughs> แต่เราก็ต้องลอง <laughs> เป็นคนที่กลัวความสูงแต่ก็ต้องลอง
ทางนู้นรักแล้ว ขวาแล้วก็เลี้ยวขวา ก็ดึงขวา เหมือนเลี้ยวรถรถยนต์ซ้ายก็ไปทางซ้าย ไป เดินเดินเดินวิ่งไปครับวิ่งไปเอาเลย ไป สวยมาก ไปขวาไปเลย นั่งได้นั่ง
นั่งเลย
ไอ้นักนักบินน่ะอย่าซ้ายมาก บอกด้วย